ระบบไฟฟ้าของร่างกายของท่านมันจะทำงานมันเองครับ จูดจ้าดขึ้นมาบางทีก็อ้าวขึ้นหัวเลยฟัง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 ลุงขึ้นหัวเลย <laughs> ฟังฟังลุงขันทั้งตัวอะไรเงี้ยโอเคไหม ฟังฟังลุงแล้วห่วยรูปทีหายไปทั้งตัวเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็สังเกตสิครับเอ้ยตัวท่าน ใจลุงมาสังเกตให้โอ้ยก็เกินไปแล้วพี่ก็ เล่าสู่กันฟังขนาดนี้ก็น่าจะพอที่จะ get นอก get ใน get แบบศรีธนญชัยว่าไปนอน get แบบนั้น get แบบศรีธนญชัย คนรุ่นหลังจะรู้จักศรีธนญชัยเนี่ยเกิดมาใหญ่หลังรู้ป่ะครับ อีสานเกิดหมักเสี่ยงเมียงเลย คนลาวเขาเอิ้นหมักเสี่ยงเมียง ศรีธนญชัย นะ ปัญญาศรีธนญชัยไม่ใช่ปัญญาธรรมดานะครับ มันเหมือนกับปัญญาเอาตัวรอด คือ มันเป็นปัญญาของศรีธนญชัยเนี่ยมันเป็นปัญญาของระดับ จีเนียสแล้วนะให้รู้ไว้ <laughs> นะ ศรีธนญชัยให้รู้ไว้ จีเนียสคืออะไรวะเนี่ย born to be ก็อรหันต์แล้วครับ จีเนียสอรหันต์แล้วครับ ปัญญาศรีธนญชัยบักเสี่ยงเมียงบักเสี่ยงเมียงเนี่ยครับ นะชาวอีสานบ้านเฮานะ ให้ ถอยหลังไปหาตำนานของคนเก่าแก่ นะให้รู้สึกรู้สาสืบสานกันหน่อยครับผมบักเสี่ยงเมียงบักเสี่ยงเมียง เป็นผู้มีปัญญาอันเป็นเลิศนะครับบักเสี่ยงเมียงจำหน่อยครับจำหน่อย ครับ นะ เป็นคู่ต่อกรกับพระมหากษัตริย์นู่น ไม่แต่ก่อทอนธรรมดา กับนางสนมไม่รู้กับบริวารข้าราชบริพาร นะ พระมหากษัตริย์ยุคสมัยโน้นเขา เหมือนกับเทิดทูนบูชากับ บริวารนะครับสนมกับนั้นนะครับ <laughs> นะ แล้วก็ถูกสนมกำนันในกลั่นแกล้งหมึกเสี่ยงเมียง กลั่นแกล้งสารพัดกันรู้จักกันไหมทศกัณฐ์ ไม่ให้เข้าใกล้พระมหากษัตริย์ ให้หน้าประตูนะ ก็แกล้งบักเสี่ยงเมียง บักเสี่ยงเมียงก็เป็นลักษณะเป็นคนใกล้ชิดเข้าใจยัง ใกล้ชิดพระมหากษัตริย์ ง่ายๆคือใกล้ชิดหมายเลขหนึ่ง โอเคไหม สนมกันนั้นก็นอกจากใกล้ชิดก็ยังนอนกอดนอนกลิ้งกับหมายเลขหนึ่งอยู่ ประมาณนั้นนะครับ มันก็ยิ่ง เข้าได้เข้าเข็ม กับพระมหากษัตริย์ สนมกำนันนะ <laughs> เป็นปี่เป็นขลุ่ยแปลว่ามัน เข้าใกล้ชิดติดกันมากกว่าบักเสี่ยงเมียง บักเสี่ยงเมียงก็เข้านอกออกในได้สบายๆนั่นนะ ถูกกลั่นแกล้ง แต่บักเสี่ยงเมียงผู้มีปัญญาเป็นเลิศก็เอาตัวรอดมาทุกครั้งประมาณนี้ครับ พระมหากษัตริย์ก็ยอมกันทุกครั้งเหมือนกัน <laughs> เวลาโต้คารมกันแล้วพระมหากษัตริย์สู้ไม่ได้ที ถ้าหากว่าผู้พระมหากษัตริย์ไม่มีใจ อะไร ไม่มีทศพิธราชธรรมในเรื่องราวที่มันสุดยอดมนุษย์เลยครับคงจะโวกวากโวยวายสั่งประหารกันทั้งเท่าไหร่แล้วประมาณนี้ครับ พระมหากษัตริย์ก็เป็น เจ้าเหนือชีวิตนะเดี๋ยวนะ ทางฝั่งลาวเขาเรียกเจ้ามหาชีวิตนะเดี๋ยวนะ ฝั่งลาวเขาเอ่ยว่า เดี๋ยวนะเจ้าชีวิต เจ้าชีวิตฝั่งลาวนะครับ พระมหากษัตริย์ก็ไป ประมาณปี2122ใช่ป่ะ18ประมาณนั้นครับ เจ้ามหาชีวิตก็ ถูกล้างนะ ก็มาเป็น ประชาธิปไตยประชาชนลาวทุกวันเนี่ยสปป.เลย ประชาชนลาวทุกวันเนี่ยนะ เนี่ยก็เริ่มพัฒนากันนู่นนี่นั่นสารพัด108 พันประการนะครับ นะ ก็ถ้าพูดถึงระดับปัญญานะครับ ปัญญานะครับ บอกเอาไว้หน่อยครับท่านที่อยู่หน้าจอในระดับปัญญานะปัญญานะครับยังมีร่องรอยให้สืบสานได้อยู่นะครับ ปัญญาที่ว่าเนี่ย ถ้าหากว่าถามลุงนะฮะ ถามลุงนะปัญญาบอกเสี่ยงเมียงเลย ถ้าถามลุงนะ อยู่ฝั่งโขง